การเป็นคนเก่งไม่จำเป็นต้องอวดตัวเสมอไปคนที่เก่งจริงมัก จะแสดงออกอย่างถ่อมตัว และได้รับความเคารพจากคนรอบข้างนี่คือ หก วิธีที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น โดยไม่ต้องโอ้ดันหนึ่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคนเก่งมัก ไม่หยุดเรียนรู้พวกเขาหาความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลาแต่แทนที่จะอวดว่าตัวเองรู้มากแค่ไหนพวกเขากลับใช้ความรู้นั้น ช่วยเหลือผู้อื่น การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องหมาย ถึงการเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลาไม่ยึดติดกับความรู้เดิม และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นความรู้ในสายงานทักษะใหม่ๆ หรือบทเรียนจากประสบการณ์ชีวิตเหตุ ผลที่ต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความรู้ที่เคยถูกต้องเมื่อวานอาจล้าสมัย ในวันนี้หากไม่เรียนรู้เพิ่มเติม เราอาจตามไม่ทัน ช่วยให้เราพัฒนาทักษะและความสามารถ การเรียนรู้ทำให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น ทั้งในเรื่องงานและชีวิตส่วนตัวสร้างโอกาสใหม่ๆ คนที่เรียนรู้ตลอดเวลาจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม และพร้อมรับมือกับความท้าทายวิธีเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสือ และบทความไม่จำเป็นต้องเป็นตำราเรียนเสมอไปอาจเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองบทความออนไลน์ หรือข่าวสารอัปเดตฟังพอดแคสต์หรือ ดูวิดีโอความรู้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่นฟังพอดแคสต์ ระหว่างเดินทางหรือดู เท็ด Talks เรียนรู้จากคนรอบตัวถามความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆทดลองทำสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เพราะการลงมือทำคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเข้าร่วมคอร์สหรืออบรม มีคอร์สออนไลน์ฟรีมากมาย เช่น หรือ YouTube ที่ช่วยให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตั้งคำถาม และหาคำตอบ อย่าหยุดสงสัยการตั้งคำถาม และหาคำตอบจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น เรียนรู้อย่างถ่อมตัวก่อ หาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องต้องมาพร้อมกับความถ่อมตัวคนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วมัก ไม่พัฒนาแต่คนที่เปิดรับความรู้ใหม่ๆ เสมอจะเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดสองให้ผลงานพูดแทนตัวเองแทนที่จะพูดอวดความสามารถของตัวเองลองปล่อย ให้ผลลัพธ์ของงานเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่เก่งจริงไม่ต้องบอกให้คนอื่น เชื่อแต่ทำให้เห็นจนไม่มีใครปฏิเสธได้หมายถึงการพิสูจน์ความสามารถและคุณค่าของเราผ่านการกระทำและผลลัพธ์ที่ชัดเจนแทนที่จะโอ้อวดหรือบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราเก่งแค่ไหน การให้ผลงานพูดแทนตัวเองสำคัญ เพราะสร้างความน่าเชื่อถือ คนจะเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่ง ที่ได้ยินหากเราทำงานได้ดีคนอื่น จะมองเห็นเองโดยไม่ต้องพูดเยอะลดความขัดแย้งการอวดเก่งอาจทำให้เกิดความไม่พอใจ ในที่ทำงานหรือสังคมแต่ถ้าเราปล่อยให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ จะได้รับการยอมรับโดยธรรมชาติ ช่วยให้เติบโตในหน้าที่การงาน เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานมักให้โอกาสกับคนที่มีผลงานชัดเจน ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เมื่อเราทำงานเต็มที่และสร้างผลลัพธ์ที่ดีคนอื่น จะมองเห็นและ นำไปเป็นตัวอย่างวิธีให้ผลงานพูดแทนตัวเองทำงานให้เต็มที่ใส่ใจรายละเอียด ทำให้ดีที่สุด ในทุกงานไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่สร้างคุณคุณค่าไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จ อย่าทำแค่ตามหน้าที่แต่ให้คิดเสมอว่างานของเราจะช่วยให้องค์กร หรือทีมก้าวหน้าขึ้นได้อย่างไรสม่ำเสมอ และอดทน ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวคนที่ทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องจะได้รับการยอมรับมากกว่าคนที่เก่งแต่ ไม่เสมอต้นเสมอปลายให้คนอื่น เป็นคนพูดแทน เมื่อเราทำผลงานดีคนรอบข้างจะเป็นคนพูดถึงเราเอง ซึ่งมีพลังมากกว่าการพูดเอง รับผิดชอบผลงานของตัวเองถ้าผิดพลาด ก็ยอมรับและแก้ไข ถ้าสำเร็จก็ให้เครดิตกับทีมไม่ใช่แค่ตัวเอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาไม่ใช่แค่ชื่อเสียง อย่ามัวแต่กังวลว่าใครรัจะเห็นหรือชื่นชมเราแต่ให้มุ่งไปที่การพัฒนาทักษะ และผลงานให้ดีขึ้นแทน ที่จะเสียเวลาพูดให้คนอื่นเชื่อว่า เราเก่งลองมุ่งมั่น สร้างผลงานที่ดีแล้วความสำเร็จและการยอมมารับจะตามมาเองสามยอมรับข้อผิดพลาด และพัฒนาตัวเองความถ่อมตัวที่แท้จริงคือการกล้ายอมรับว่าตัวเอง ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงคนที่เก่งและถ่อมตัวจะไม่โทษคนอื่นแต่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดเพ อือทำให้ดีขึ้นคือการมีความกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาด และใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นแทนที่จะปฏิเสธโทษคนอื่น หรือมองว่าเป็นเรื่องล้มเหลวการยอมรับข้อผิดพลาดสำคัญยอเพราะช่วยให้เราเติบโตและเก่งขึ้น คนที่กล้ายอมรับข้อผิดพลาดจะเรียนรู้และพัฒนาทักษะได้เร็วขึ้นสร้างความน่าเชื่อถือ คนที่ยอมรับความผิดพลาดจะได้รับความเคารพจากผู้อื่นมากกว่าคนที่พยายามปกปิด หรือโยนความผิดให้คนอื่นลดความเครียด และความขัดแย้งเมื่อเรายอมรับความผิดพลาดตรงไปตรงมาจะลดความขัดแย้ง และความกดดัน จากการพยายาม มาปกปิดเพิ่มโอกาสในการแก้ไขปัญหาเมื่อเรายอมรับว่าอะไรผิดพลาด เราจะสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เรามองเห็นจุดที่ต้องพัฒนา การรับรู้ข้อผิดพลาด ช่วยให้เรามองเห็นว่าตัวเองต้องปรับปรุงอะไร และพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องวิธียอมรับข้อผิดพลาดและพัฒนาตัวเองยอมรับอย่างตรงไปตรงมาอย่าหาข้อแก้ตัวหรือโทษคนอื่นให้ยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้นและเป็นความรับผิดชอบของเราวิเคราะห์สาเหตุของข้อผิดพลาด ถามตัวเองว่าอะไรทำให้เกิดความผิดพลาด ขาดความรู้ทักษะหรือความรอบคอบตรงไหนขอโทษถ้าจำเป็น หากข้อผิดพลาดส่งผลกระทบต่อคนอื่นการขอโทษด้วยความจริงใจช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบเรียนรู้จากความผิดพลาด เปลี่ยนความผิดพลาด ให้เป็นบทเรียนถามตัวเองว่า เราจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไรนำไปปรับปรุงตัวเองถ้ารู้ว่าเรามีจุดอ่อนด้านไหนก็ควรหาโอกาสฝึกฝน เรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานให้ดีขึ้นเปิดใจรับ feedback บางครั้งเราอาจมองไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองฟังคำแนะนำจากคนอื่น และใช้มันเป็นแนวทางในการพัฒนา หาวต่อไปและอย่าเสียเวลาโทษตัวเองนานเกินไปทุกคนทำผิดพลาดได้สิ่งสำคัญคืออย่าติดอยู่กับมัน แต่ให้ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเติบโตการยอมรับข้อผิดพลาด ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นสัญญาณของความเข้มแข็ง และความเป็นมืออาชีพคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดแต่คือคนที่เรียนรู้จากมันและเติบโตขึ้นจากประสบการณ์นั้นสี่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นคนที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดมักไม่เปิดรับมุมมองใหม่ๆ ในทางตรงกันข้ามคนที่ถ่อมตัวจะรับฟังความเห็นของผู้อื่น และนำไปพัฒนาตัวเองอยู่เสมอคือการเปิดใจรับฟังมุมมองคำแนะนำหรือข้อวิจารณ์จากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวโดยไม่ปิดกั้น ไม่ด่วนสรุปและไม่คิดว่าความคิดเห็นของตัวเองถูกต้องเสมอการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นสำคัญเพราะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตการฟังความคิดเห็น จากคนอื่น ทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง และนำไปพัฒนาตัวเองได้ลดความผิดพลาดบางครั้งเรามองข้ามบางจุดไปการรับฟังความคิดเห็น จากผู้อื่น ช่วยให้เราป้องกันความผิดพลาดได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมักได้รับความไว้วางใจ และความเคารพจากคนรอบข้างเสริมสร้างการทำงานเป็นทีมในการทำงาน การเปิดรับความคิดเห็นทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนไอเดียและช่วยให้ทีมทำงานได้ราบรื่น ขึ้น ทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น มุมมองที่หลากหลายช่วยให้เรามองเห็นปัจจัยต่างๆครบถ้วนก่อนตัดสินใจวิธีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่างมีประสิทธิภาพตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะปล่อยให้คู่สนทนาได้พูดจนจบก่อนอย่าขัดกลางคันหรือพยายามโต้แย้งทันทีฟังอย่างเปิดใจแม้ว่าความคิดเห็นนั้นจะขัดกับสิ่งที่เราคิดแต่ควรเปิดใจพิจารณาโดยไม่มีอคติตั้งคำถามเพื่อความเข้าใจถ้าไม่แน่ใจลองถามเพิ่มเติมเช่น คุณหมายถึงว่าอย่างไร หรือช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมอย่ามองว่าการถูกวิจารณ์เป็นเรื่องส่วนตัวถ้ามีคนให้ feedback เชิงลบอย่ามองว่าเป็นการโจมตีตัวตนของเราแต่ให้คิดว่ามันเป็นโอกาสในการพัฒนาพิจารณาข้อมูลก่อนตัดสินใจไม่ใช่ว่าทุกความคิดเห็นจะถูกต้องเสมอไปแต่เราควรนำมาประเมินว่ามีประโยชน์ หรือไม่แสดงความขอบคุณแม้จะไม่เห็นด้วยแต่การกล่าวขอบคุณที่อีกฝ่ายสละเวลามาให้ความคิดเห็น จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ได้หมายความว่า เราต้องเห็นด้วยกับทุกเรื่องแต่คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ ห่อและพัฒนาจากมุมมองที่หลากหลายคนที่มีความถ่อมตัว และกล้ารับฟังงอความคิดเห็นมักจะเติบโตได้เร็วกว่าคนที่ยึดมั่นแต่ความคิดของตัวเอง ห้า ช่วยเหลือ และให้เครดิตนออื่นแทนที่จะทำตัวเป็นศูนย์กลางงอของความสำเร็จคนเก่งที่ถ่อมแต่ว่าจะยกย่องทีมงานและให้เครดิตกับคนที่ช่วยทำให้งานสำเร็จสิ่งนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือ และความเคารพจากผู้อื่นหมายถึงการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน พร้อมทั้งให้การยอมรับและให้เครดิตกับคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จแทนที่จะรับความดีความชอบไว้เพียงคนเดียวการช่วยเหลือและให้ ห่อเครดิตคนอื่นสำคัญเพราะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีคนที่ช่วยเหลือและให้เครดิต ผู้อื่น จะได้รับความเคารพ และความไว้วางใจจากคนรอบข้างส่งเสริมวัฒนธรรมการทำงานเป็นทีมการยอมรับและให้เครดิตผู้อื่น ช่วยกระตุ้นให้ทีมมีแรงจูงใจและทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นและดักความขัดแย้งหากให้เครดิตคนที่สมควรได้รับจะช่วยลดความรู้สึกไม่พอใจ และความอิจฉาระหว่างเพื่อนร่วมงานทำให้ได้รับการยอมรับในระยะยาว คนที่ให้เครดิตผู้อื่นอย่างจริงใจมักได้รับความเคารพและมีโอกาสก้าวหน้าเพราะถูกมองว่าเป็นผู้นำที่ดีสร้างแรงบันดาลใจเมื่อคนอื่น เห็นว่าเราช่วยเหลือและให้เครดิตอย่างเหมาะสมก็จะเกิดแรงบันดาลใจ ในการทำงานที่ดีต่อไปวิธีช่วยเหลือและให้เครดิตคนอื่นอย่างเหมาะสมให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หากก็มีโอกาสช่วยเหลือใครอย่าคิดแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ให้มองว่าทุกคนสามารถเติบโตไปด้วยกันได้พูดขอบคุณและให้เครดิตต่อหน้าคนอื่นเมื่อทำงานเป็นทีมควรกล่าวขอบคุณและชื่นชมความสามารถของเพื่อนร่วมงานต่อหน้าคนอื่น ไม่แอบอ้างความสำเร็จของคนอื่น เป็นของตัวเองหากงานสำเร็จเพราะทีม ควรให้เครดิตทุกคนที่มีส่วนร่วม ให้โอกาสคนอื่น ได้แสดงความสามารถอย่าพยายามเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างแต่ควรเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานได้แสดงศักยภาพช่วยเหลือเมื่อต้องการและไม่รอให้ถูกขอร้องหากเห็นว่าใครต้องการความช่วยเหลือควรยื่นมือเข้าไปช่วยโดยไม่ต้องรอให้เขาขอให้คำแนะนำ และสนับสนุนการเติบโตของงอผู้อื่นแทนที่จะมองว่าเป็นการแข่งขันควรสนับสนุนให้ทุกคนพัฒนาไปพร้อมกันการช่วยเหลือ และให้เครดิตผู้อื่น ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่ยังส่งผลต่อความสำเร็จของทีมและองค์กรคนที่รู้จักแบ่งปันและให้เกียรติ ยรติผู้อื่นมักได้รับการยอมรับและเติบโตในหน้าที่การงานอย่างมั่นคง หก เป็นแรงบันดาลใจมากกว่าการโอ้อวดคนที่เก่งแต่ถ่อมตัวไม่ได้ต้องการให้คนอื่นชื่นชมเพราะคำพูดของตัวเอง แต่พวกเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ผ่านการกระทำที่จริงใจ และจริงจังแรงบันดาลใจมากกว่าการโอ้อวดหมายถึงการใช้ความสำเร็จและประสบการณ์ของตัวเองเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้อื่นมีแรงจูงใจ ในการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะพูดเพื่อโอ้อวดหรือทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าคนอื่น การเป็นแรงบันดาลใจถึงสำคัญกว่าการโอ้อวดสร้างความเคารพ และความชื่นชมที่แท้จริง คนที่เป็นแรงบันดาลใจมักได้รับความเคารพจากผู้อื่นอย่างจริงใจในขณะที่คนที่โอ้อวดมักถูกมองว่าเย่อหยิ่ง ช่วยให้คนอื่นเติบโตไปด้วยกันการแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดที่เป็นประโยชน์ทำให้ผู้อื่น ได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ลดความรู้สึกอิจฉาหรือการแข่งขัน ที่ไม่จำเป็น การโอ้อวดอาจทำให้คนอื่น รู้สึกด้อยค่าในขณะที่การสร้างแรงบันดาลใจช่วยให้พวกเขามีกำลังใจมากขึ้น ทำให้ความสำเร็จมีคุณค่ามากขึ้น ความสำเร็จที่ถูกนำมาแบ่งปัน เพื่อช่วยเหลือคนอื่น มีพลังมากกว่าความสำเร็จที่ถูกนำมาโอ้อวดเพื่อความภาคภูมิใจส่วนตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนที่มุ่งสร้างแรงบันดาลใจมักมีเครือข่ายสังคมที่ดีและได้รับการสนับสนุน จากคนรอบข้างวิธีเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าการโอ้อวดเล่าเรื่องราวของตัวเองอย่างจริงใจ แทนที่จะพูดว่า ฉันเก่งแค่ไหน ลองเล่าว่า ฉันเคยผ่านความท้าทายอะไรบ้าง และฉันก้าวข้ามมันมาได้อย่างไรโฟกัสที่บทเรียนไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แทนที่จะบอกว่า ฉันทำสำเร็จแล้ว ให้แชร์ว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเส้นทางนี้ เพื่อให้ผู้อื่นนำไปปรับใช้ใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ ไม่ใช่ข่มคนอื่น พูดในลักษณะที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่น การให้เครดิตกับคนที่ช่วยเหลือเรา การยอมรับว่าความสำเร็จของเรามาจากทีมเวิร์ก และการสนับสนุนจากคนรอบข้างช่วยให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก และน่าเชื่อถือขึ้นช่วยเหลือ และสนับสนุนผู้อื่น แทนที่จะใช้ความสำเร็จเพื่อโอ้อวด ควรใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำกับคนอื่น แสดงให้เห็นผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด คนที่เป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริงมักจะลงมือทำมากกว่าพูด และคนรอบข้างจะรับรู้ได้เองแทนที่จะใช้ความสำเร็จของตัวเอง เพื่อโอ้อวด เราควรใช้มันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเดินหน้าต่อไป คนที่สร้างแรงบันดาลใจที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะแต่ใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันการเป็นคนเก่งแบบถ่อมตัวไม่ใช่แค่ทำให้คนอื่นชื่นชมแต่ยังช่วยให้คุณเติบโตขึ้นไปได้อีกไกล โดยไม่มีข้อจำกัดที่มาจากอัตตาของตัวเอง